สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นตอนเที่ยงวันที่ 12 มกราคมปี 67 นะคะ มาลงคลิปนะคะ จะพาไปดูบ้าน ธัญวรินทร์นะคะ หนองไผ่ซอย 3 นะคะ ตอนนี้นะคะเราพาเดินดูรอบบ้านนะคะ บ้านเดี่ยวนะคะ เนื้อที่ 40 ตารางวานะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ 1 ที่จอดรถ ที่จอดรถจอดหน้าบ้านได้อีก 1 คันเป็น 2 คันนะคะ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกนะคะ เราพาเดินดูรอบบ้านนะคะ หลังบ้านตอนนี้ช่างฉาบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ช่าง เทพื้นหลังบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะเชิญชวนลูกค้านะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้จองบ้านหรือว่าท่านใดที่ยังไม่ได้ซื้อบ้านนะคะ ราคาเบาๆ คุณภาพเหนือราคามาหาเราได้เลยนะคะ ที่โครงการธนิสร แอสเสท แอนด์ พรอพเพอร์ตี้ นะคะ อยู่ที่หนองไผ่ซอย 3 นะคะ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะคะ ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ช่างฝ้านะคะเขากำลังเก็บ ฉาบนะคะ ฉาบฝ้าสมาร์ทบอร์ดอยู่นะคะ เมื่อวานช่าง ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนเช้านี้ นะคะ เหลือเก็บ ตรงเชิงชายนิดนึงนะคะ แล้วก็ตอนบ่ายๆเขาก็เริ่มฉาบฝ้าแล้วนะคะ เริ่มฉาบ อุดรอย สกรูนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนลูกค้านะ ท่านใดที่อยากจะผ่อนเบาๆ สบายๆ ราคาเบาๆนะคะ เพราะว่าแปลงนี้หลังนี้นะคะ เราขายอยู่ที่ 1.69 ล้านบาท นะคะ ที่ยังลังเลใจยังไม่ได้ซื้อนะคะ อยากจะผ่อนเบาๆ สบายๆ มาหาเราได้เลยนะ โครงการธนิสรนะคะ อยู่บ้านหนองไผ่ซอย 3 หมู่ 14 นะคะ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะคะ มาถ่ายฝ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายแล้วก็บรรยายไปด้วยนะคะ ติดต่อ มาหาเราโดยตรงนะคะ เรามีทีมงานเอเจนต์นะคะ เอเจนซี่นะดูแลจนจบครบทุกขั้นตอนนะคะ ขอให้ลูกค้าจองมาที่เราเพียงจอง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ยื่นกู้ประมาณ 1 เดือนได้เข้าอยู่แน่นอนนะคะ อาจจะเป็น สิ้นเดือนมกราคมบ้านแล้วเสร็จนะคะ ถ้าลูกค้าจองตอนนี้ก็อาจจะได้อยู่ประมาณสิ้นเดือน หรือว่า ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ หรือว่าถ้า ยังไม่ได้พร้อมจองก็อยากจะดูบ้าน 100% ก็รอประมาณสิ้นเดือนมกราคมนะคะ รอประมาณสิ้นเดือนมกราคม แล้วก็เข้ามายื่นจองกับเรา 5,000 บาทนะคะ แล้วก็ เราจะทำการยื่นสินเชื่อให้ลูกค้านะคะ จนได้บ้านเลยนะคะ แล้วก็เรายังมีโปรโมชั่นฟรีค่าโอนนะคะ ราคา 1.69 ล้านบาทฟรีค่าโอนนะคะ เราอยากให้ลูกค้ามีบ้านทุกท่านนะคะ ท่านใดที่อยากจะมีบ้านนะคะ เราอยากให้กู้ผ่านนะคะ เพราะว่าเราใส่ราคา แค่ 1.69 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ เราอยากให้ลูกค้ามีบ้านกู้ผ่านแล้วก็ได้บ้านอยู่นะคะ อยากจะให้ ท่านที่แบบเป็นครอบครัวใหม่นะคะ เป็นพ่อคุณแม่คุณลูกหรือว่าเพิ่งแต่งงานใหม่ หรือว่าคุณสามีอยากมีบ้านใหม่หลังใหม่นะคะ หรือว่าอยากจะแยกตัว มาอยู่ด้วยครอบครัวของตัวเองมาอยู่ส่วนตัวนะคะ ทักมาหาเรานะคะ โครงการธนิสร แอสเสท แอนด์ พรอพเพอร์ตี้ นะคะ ที่เบอร์ 0656881136 นะคะ 0656488832 นะคะ หรือว่าแอดไลน์เราที่ ID 0656881136-2 นะคะ ทักมานะคะ เรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดี ต้อนรับลูกค้าหน้าใหม่ด้วยนะคะ อาชีพอิสระก็ทักเข้ามานะคะ เงินเดือนพนักงานนะคะ เคาน์เตอร์แคชเชียร์ทักมาเลยนะคะ ได้เลยนะคะ เงินเดือนแค่หมื่นต้นๆก็กู้ผ่านแล้วนะคะ ถ้าคนเดียว 15,000 นะคะ ถ้า10,000ต้อง2คนกู้ร่วมนะคะ สามีภรรยากู้ร่วมนะคะ ถ้าคนเดียว 15,000 กู้ผ่านได้เลยนะคะ เพราะว่าราคานี้นะคะ เรามีเงินทอนนะคะ เรา การันตีว่าเรามีเงินทอนให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ อย่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ บอกเลยแล้วก็ คุณภาพบ้านของเราเหนือราคานะคะ เราขายแค่ 1.69 ล้านเองนะคะ แต่ว่าคุณภาพนะคะบอกเลย คุณภาพเกิน 1.69 นะคะ แน่นอนเลยนะคะ เราบอกเลยนะคะ แล้วก็ทำเลดีด้วย ทำเลใกล้ด้วยนะคะ ใกล้ถนนชยางกูรนะ เพียงลงมาแค่ 200 เมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่หลังสวนน้ำเก่านะคะ อยู่ตรงนั้นเองนะคะ แล้วก็ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินสุดซอยนะคะ อยากจะบอกว่าทำเลดีด้วย ทำเลบรรยากาศดีด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นที่ดินส่วนตัวด้วยนะคะ เฟสนี้มีเพียง 4 หลังเท่านั้นนะคะ ยังเหลืออีก 2 หลังด้านในนะคะ จะเป็น 50 ตารางวานะคะ ราคาอยู่ที่ 1.79 ล้านนะคะ ทักมานะคะ มาพูดคุยกับเรานะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ไว้ลงคลิปหน้าให้ดูนะคะ คลิปนี้แค่มาลงให้ดูว่าช่าง ฝ้าใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจนะคะ กดติดตามช่องติดตามเพจด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ ลูกค้าจะได้เข้ามาจับมาจองบ้านเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ